Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like
สนับสนุนโดยโครงการดีๆ We Love Share World Smile by Your Hand แบ่งปันช่วยสังคมเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่าคือความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันตอนที่เป็นเพื่อนกันเรามีความสุขมากกว่า
อืม อืม
ก็เลยโพสต์ IG กระต่ายโพสต์ IG ถอยสถานะความสัมพันธ์กลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ
เรียกว่าเป็นการคุยตกลงกันไม่ได้ทะเลาะ
อืม
คือจริงๆแล้วเกิดจากความรู้สึกของกระต่ายค่ะ
อืม
ก็โพสต์ลงไปเสร็จแล้วก็บอกเก๋ว่า
อืม
เราขอมาเป็นเพื่อนกันนะขอถอยความสัมพันธ์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเห็นว่าคบกันมาก็ตั้ง2 ปีแล้ว
ก็คุยกันมาเรื่อยๆนะอย่างที่บอกแล้วก็คือพออย่างที่บอกแหละไม่อยากให้ตั้งสถานะพอตั้งสถานะปั๊บเรา
อืม อืม
คือการวางตัวของอีกคนหนึ่งอะเรายังรู้สึกว่าเขาก็ยังทำตัวกับเราเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเดิมความรู้สึก เขาอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างโดยไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ถนอมน้ำใจเราซึ่ง เราก็เป็นคนที่เวลาคบใครแตกต่างจากเขาตรงที่เราแบบคบใครเราก็ โฟกัสกับคนนั้นคบทีละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลือกที่จะแบบเวลาทำอะไรก็แคร์ความรู้สึกของอีกคนหนึ่ง
อืม
การที่เราจะโพสต์อะไร หรือจะคุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแคร์คนที่เราคิดว่าเราจะคบ ด้วย
อืม
แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงณตรงนั้นบางทีเวลาเขาโพสต์ลง IG ว่าแบบ เนี่ยดีใจมีคนอะไรนะคนรู้ใจส่งช่อดอกไม้มาให้ใช่ไหมคะแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นกระต่ายแล้วพอดีกระต่ายไปงานวันนั้นก็มีพี่นักข่าวสัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยกระต่ายส่งช่อดอกไม้ไปให้เก๋เหรอเพราะว่าเก๋โพสต์ว่าเขารู้ใจอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบ มันตอบยากอะซึ่งเราไม่ได้ส่งไปให้อะแต่เขาบอกเขารู้ใจใช่ไหมคะเราก็แบบแบ่งรับแบบแบ่งสู้เอาไงดีจะตอบว่าไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง นั่นแหละค่ะก็เลยต้องกราบขอโทษพี่นักข่าวคนนั้นด้วยที่แบบตอบไม่เคลียร์ว่าสรุปเราให้หรือไม่ให้เพราะพออีกวันหนึ่งเก๋ก็มาโพสต์บอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใครส่งให้อย่างเงี้ยค่ะขอบคุณคนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเขาทำอะไรอาจจะยังไม่ได้แคร์ความรู้สึกเราตรงที่เขา อาจจะไม่เคยมีแฟนมาก่อนหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือไม่มีแฟนในวงการมาก่อน
ที่ผ่านมาเคยบอกเขาถึงแบบที่เราแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยให้เขาปรับปรุงตัวหรืออะไรอย่างงี้เปล่า
ก็บอกว่าเราไม่ชอบอะไรตรงไหนแต่ก็คือไม่เคยบอกว่าให้เก๋ปรับปรุงตัวเพราะว่า
อืม
คนเราไม่เหมือนกัน ความชอบของเขาโดยนิสัยไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์ friendly เนาะ เขาก็มีความสุขที่เขาเป็นแบบนั้น มีความสุขที่เขาทำอย่างนั้น
อืม
เราก็ไม่คิดจะห้ามค่ะ ก็คืออย่างที่บอกแหละว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันมีความสุขมากกว่า ก็เลยขอถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันค่ะ
แล้วคนพิเศษที่ส่งอันนี้ไปให้เขาคือใครอะส่งดอกไม้ไปให้เขา
นั่น จริงๆแล้วก็คือไม่รู้ว่าเป็นคนพิเศษหรือเปล่าด้วยซ้ำแต่บางทีอย่างที่บอกเขาเป็นคนไม่ค่อยระวัง
อืม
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 เวลาเขาจะลงไอจีอย่างเงี้ย มีคนอยากได้เก๋เป็นผัวเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ลง
อืม
<chuckles> ค่ะ แล้วก็คนพิเศษส่งมาให้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ระวังเขาก็ลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งนั่นแหละค่ะมันก็คนเขาเป็นแฟนเนาะมันก็มีความรู้สึกนู่นนี่นั่นนิดนึงเยอะ
พอจะมีเหตุการณ์อื่นไหมคะที่ไม่ใช่เรื่องของช่อดอกไม้เออที่หนักกว่านี้ทำให้เราตัดสินใจเลิกอะไรอย่างเงี้ย
มันหนักกว่านี้เออ
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะคบกันแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่แฟนอะค่ะ
อืม
มันการกระทำมันยังเหมือนเพื่อน
อืม
ก็เลยเป็นเพื่อนกันดีกว่า
แต่2 ปีเลยนะจะมาถึงนี้นะ
อืม ว่ามีนาจะครบ
ใช
เออ
2 ปีเออ่
ๆก็อย่างที่บอกระยะเวลาในการคบกันมันทำให้รู้ไงคะว่า
อืม
คนคนที่เราคบนิสัยเป็นยังไง
อืม
และเราสามารถปรับเปลี่ยนเขาได้หรือเปล่าและเราสามารถพิสูจน์แล้วว่ามันปรับเปลี่ยนไม่ได้หรอกความชอบคนเราไม่เหมือนกัน ความเขาเรียกอะไรอะความเป็นเก๋ความมีเสน่ห์ความสนุกความชอบที่เขามีคนมาชอบเขาเขายังรู้สึกดีณตรงนั้นเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้
อืม ค่ะอย่างกลุ่มพวกกลุ่มเลสเบี้ยนอะไรเงี้ยอะมีกลุ่มที่เชียร์แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นกระแสคบกันเพื่อกระแสธุรกิจหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็เป็นเพื่อนกัน ค่ะ อืม
อืม
เรามองยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกแหละเราไม่ได้คบกันที่เป็นกระแสอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆช่วงเวลาผ่านมากระต่ายก็มีกระแสต่อเนื่องเรื่อยๆนะตั้งแต่ปี
อืม อืม
2013 จนถึงตอนทุกวันเนี้ยมันก็มีกระแสอยู่แล้วคนก็เลยมาหาว่าเก๋มาเกาะกระแสหรือเปล่า
อืม
ก็สงสารเก๋เหมือนกันเพราะว่าคือจริงๆเราไม่ได้คือเราสองคนน่ะ ที่มาคบกันเนี่ยเพราะความรู้สึกของเราสองคน
อืม
ถ้าเราคิดว่าจะกลัวคนหาว่าเกาะกระแสกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คบกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่นี่เราตัดตรงนั้นออกไป
อืม
เราคบกันที่ความรู้สึกณตรงนั้นค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะ
อืม
กระต่าย
คือ ตอนเนี้ยกระต่ายกับเก๋ก็ถือว่ามีแฟนคลับกลุ่ม ผู้หญิงรักหญิงเนาะเยอะพอสมควรในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแล้วก็สงสารคนที่เป็นแฟนคลับที่เขามาเศร้าแทนเราอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนเขาอยากให้เราคบกัน แล้วเขาต้องมาเศร้ากับเราเขาไม่ได้เป็นไรกับเราแต่เขามาแบบมาเศร้ามาร้องไห้แทนบางคนร้องไห้แทนด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม
อืม
เราก็รู้สึกสงสารแล้วก็อยากจะบอกแฟนคลับกลุ่มนี้ว่ายังไงกระต่ายกับเก๋อะ คือก่อนหน้านี้เราไม่ได้ระบุสถานะด้วยซ้ำว่าเราจะต้องเป็นแฟนกันแต่คุณก็ยังชอบยังเชียร์เราสองคนใช่ไหมคะก็ยังอยากให้
อืม
ชอบเรารักเราในสิ่งที่เราเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันเราก็ยังคุยกันได้ก็อยากให้
อืม อืม เห็นว่าจะมีงานถ่ายแบบคู่กัน
รักเราเหมือนเดิม
เอ เห็นทางนู้นเขาบอกมาว่าประมาณวันที่20มั้งจะมีถ่ายแบบแต่ว่าเหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะเจอเรา
อ๋อ 20เหรอคะรู้สึกว่าวันที่20
เห็นเขาบอก เออ
ไม่มีงานถ่ายแบบนะคะ
แล้วมีแล้วจะมีไหมเออมีงานด้วยกันไหมเห็นเขาบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเจอหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า
เขาไม่พร้อมที่จะร่วมงานด้วย
เออเมื่อเช้าเขาบอกเออ
อ๋อ โดยส่วนตัวกระต่ายอะถ้าจะคุยเหมือนเดิมมันก็ อาจจะน้อยลงการเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็น้อยลงเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ได้เป็นแฟนกันซึ่งแต่ถ้าร่วมงานกันน่ะกระต่ายร่วมงานได้เหมือนเดิมเจอ
อืม อืม อืม
อืม
กันที่งานได้ค่ะ
แล้วหลังจากนี้รสนิยมทาง
แบบ
ค่ะ
คนรักอะไรอย่างเงี้ยยังจะเป็นเพศเดียวกัน
กับผู้หญิงก็ยังชอบเหมือนเดิมค่ะ กับผู้ชายก็ชอบเหมือนเดิมถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบบุคลิกคล้ายผู้ชายเป็นผู้หญิงแมนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ชอบค่ะ
อืม
ไม่ระบุเพศ ได้ค่ะ
แต่มันก็ยังมีแบบส่วนที่เขามองว่าเฮ้ยเราพยายามจะเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาแรงแต่แต่งตัวเซกซีพอ
อืม
อืม
กระแสเซกซีจางลงก็มาแบบเลิก
จางลงอืม
อื
กันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ม ค่ะก็อย่างที่บอกแหละเป็นสาวเซ็กซี่เนาะมันก็กระแสข่าวมันก็เข้ามาเองเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวก็ข่าวนู้นข่าวนี้
แต่หลายคนมองว่าเราเป็นคนสร้างเองขึ้นมาหรือ
บางทีแล้วก็
อืม
เปล่าอะไรอย่างงี้
จริงๆเหมือนอาจจะไม่ได้แบบคบกันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ได้ไม่ทีแรก อาจจะไม่ได้ อืม
เรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะนานแล้วอืม
อืม
แต่เหมือนเราเพิ่งมาเปิดตัวพอเพิ่งเปิดตัวปุ๊บก็มาจู่ๆก็มาเลิกเลยเหมือนเราแบบพยายามจุด ขายให้เราเป็นข่าวอะไรอย่างงี้
อืมถ้าสร้างกระแสก็คงต้องแบบสร้างรักๆเลิกๆเนาะแต่รอดูนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยว่ายังไงกระต่ายก็ไม่กลับมาเป็นแฟนกับเก๋ค่ะ
อืม
อืมอืม
ยังไงก็เราสบายใจที่เป็นเพื่อนกันมากกว่า ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสค่ะ
ใช่แล้วอย่างล่าสุดมีภาพคู่กับหนุ่ม แกปเปอร์เออ
หัวชมพู
หัวชมพูเออแกปเปอร์
พี่ชายหนู
เออ
<laughs> พี่แกปเปอร์ก็ตอนนั้นไปทำงานกันไปจีนค่ะแล้วก็เขาอะเห็นหนูทำงานเห็นแต่หนูแบบแต่งหน้าหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเลิกงานแล้วแล้วมันมืดแล้วอะไรเงี้ยไปหาอะไรทานกันก็มีพี่ๆพี่โบกัสพี่นักแสดงคนอื่นแล้วก็หลายๆคนก็ไปนะคะหลายๆคนก็อยู่ในห้องแต่ว่าเขาเห็นว่าเออหน้าสดเขาก็เลยขอแชร์ภาพคู่เอาไว้
อืม
ดูแบบเขาบอกว่าไว้ดูต่างหน้า
ภาพนานมาแล้วมันนาน
<laughs> ภาพสด ภาพนานมาแล้วเป็นภาพที่พี่แกปเปอร์เอาลง IG ของเขานานมาแล้วค่ะ
อืม
ก็คงเป็นช่วงที่กระแสรุมเร้านู่นนี่นั่นก็เลยภาพนี้ก็เลยโดนมาเป็นกระแสอีก
อืม
อืม
ซึ่งภาพนี้พี่แก๊ปเขาลงใน IG ไว้นานแล้ว แล้วเขาก็ ออกมาพูดขอความเห็นใจให้กระต่ายด้วยอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักเขาก็บอกว่า <laughs> จริงๆแล้วภาพนี้ผมเอาลง IG ไว้นานแล้วนะครับอะไรเงี้ยอย่าไปวิจารณ์ว่าน้องเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งกระต่ายก็อย่างที่บอกกระต่าย ก็ไม่โกรธหรอกคนที่วิจารณ์อ่ะ
อืม
เขาอาจจะไม่รู้ คือก็อยากจะบอกว่ากระต่ายพี่แกปเปอร์พี่น้องกันอดีตไม่เคยคบกัน
อืม
ปัจจุบันก็ไม่เคยคบกันค่ะ
อืม
ก็เป็นพี่น้องกัน แต่ภาพนั้นเขาลง IG ไว้นานแล้ว พอช่วงเป็นกระแสข่าวเลิกกับผู้หญิง คนก็เลยคิดว่า
เพราะรูปนี้หรือเปล่า
เพราะรูปนี้หรือเปล่าเพราะพี่คนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆขอเคลียร์ชัดเจนไม่ใช่ค่ะ <laughs>
อืม
และตอนนี้
เปิดโอกาสอะไรให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ยังไม่มีใครอะค่ะตอนนี้
ค่ะแล้วพอประกาศเลิกแล้วมีแบบพวกกลุ่มเลสเบี้ยนหรืออะไรเงี้ยมาแบบเยอะขึ้นไหมอะไรเงี้ย
ค่ะก็ดีใจที่มีอย่างที่บอกว่ามีกลุ่มผู้หญิงรักผู้หญิงอะค่ะจะบอกว่าเยอะมากเยอะกว่าคือเป็นข่าวกับพี่ๆในวงการผู้ชายนะไม่มีแฟนคลับค่ะมีแต่คนด่า <chuckles> แต่ว่าเป็นข่าวกับ
เออ
มีแบบมาแบบ
ผู้หญิง
มาแบบเออมาจีบอะไรอย่างงี้เลย
จีบอะไรอย่างเงี้ย
มีนะแต่กระต่ายเป็นคนที่เคลียร์หลังไมค์จะแตกต่างกับเก๋ไงเวลาคนมาชอบกระต่ายอย่างเงี้ยกระต่ายก็บอกว่าตอนนี้กระต่ายคบกับเก๋อยู่นะเลือกที่จะบอกตรงๆแต่เราก็คุยกันหลังไมค์ไงไม่มีเอามาโพสต์ในไอจีดีใจว่ามีคนมาจีบเราอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
อืม อ๋อ อ่า อืม
อืมคนต่อไปยังจะเป็นผู้หญิงอยู่ไหมคะ
อืม ก็ไม่ระบุไม่ได้ค่ะถ้าเป็นผู้หญิงที่อย่างที่บอกแหละถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่ามันใช่แล้วก็
อืม
<tsk> อะไรหลายๆอย่างมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ผู้ชายมาจีบบ้าง
ผู้ชายเหรอคะ
พอเปิดตัวอย่างนี้ผู้ชายหายไปเลยหรือเปล่า
คือจริงๆอะผู้ชายก็มาจีบเยอะ
อืม
อืม
แล้วช่วงหลังๆมีผู้หญิงเข้ามาจีบเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วผู้ชายเขาก็ไม่ได้กลัวแบบว่าเราจะแบบ
อืม
อืม
อะไร
ค่ะ
รักเพศเดียวกันเขาก็ไม่ได้ถือเรื่องนี้อยู่แล้ว
ติดตอนไป
ก็ เขาก็รู้ว่าเราได้ทุกเพศอะค่ะถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูเป็นผู้ชายแมนๆหน่อยอืมไม่ใช่ผู้หญิงจ๋าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้สร้างกระแสเนอะกระต่ายเพราะว่าหลาย
ว่าไป
อืม
คนจับตามองอยู่ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยหมดข่าวนี้ไปกระต่ายจะมีกระแส
อืม
เออจะมีอะไร
อะไรมาแบบว่าเป็นข่าวอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างลูก
เออ
โอ้โฮถ้ากระต่ายสร้างกระแสนี่ถือว่ากระต่ายเก่งมากเนาะหลายเรื่องวุ่นวายคือจริงๆกระต่ายก็อยากพักบ้างนะคะเป็นกระแสมันก็เหนื่อยนะค่ะที่จะต้องออกมาพูดแก้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกแหละค่ะเป็นสาวเซ็กซี่แล้วก็ด้วยความที่มันมีกระแสอยู่แล้วเนาะต่อเนื่องมาจากกระแสเวลาไปงานเซ็กซี่ชุดองชุดเอี๊ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 พอมีกระแสเก๋เขาก็คิดว่าเก๋มาเกาะกระแสกระต่ายด้วยซ้ำก็อยากจะบอกว่าเออไม่มีใครเกาะกระแสใครหรอกทุกอย่างเนี่ยเราคบกันณจุดนั้นที่ความรู้สึกค่ะ
แล้วงานหลังจากที่เป็นกระแสนี้เยอะมาเยอะ
เรารู้สึกดีกับเขา
อืม
ค่ะ
ขึ้นเลยไหมหรือว่ายังไงใช่
งานเหรอคะ
อืม
คือตอนนี้ก็รอละคร
เห็นแล้ว
on อยู่ปีนี้เห็นเขาบอกว่า on แน่ๆรักแท้ในถึกกับสัญญาเมื่อสายัณห์แล้วก็ ส่วนงานเนี่ย
อีเวนต์
เยอะขึ้นอิเวนต์เยอะขึ้นแล้วก็มีงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแสดงว่า
อืม
ผลเป็นผลดีกับเราเลยใช่ไหมจากงานเข้ามา
<laughs>
อืม มีการอัพค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาค่าตัวไหม
อืมเยอะ
มันก็ <laughs>
มีบ้าง
ก็ต้องมีบ้าง
ต้องถามผู้จัดการเลยไม่รู้เหมือนกันต้องถามพี่สาว
อืมอืม
เออ
ค่ะ
มันจะเป็นโลโก้เหมือนติดชื่อเราไหมกระต่ายพอคนพูดถึงกระต่ายก็จะแบบอ๋อเนี่ยแบบจอมสร้างกระแสอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อื
ยเออ
อ
มเราควรืรับฉายานี้ไหม
ม ก็ยังดีที่เขาพอพูดถึงกระต่ายคนก็รู้จักเนาะยังดีเพราะว่านั่นแหละค่ะเป็นคือเราก็อยู่กับกระแสข่าวมันก็ห้ามที่จะ
อืม
อืม
ให้คนรู้จักกับกระแสข่าวไม่ได้เราเป็นสาวเซ็กซี่มันถ้าคนไม่พูดถึงมันก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ <chuckles>
อืมแสดงว่าเราก็ไม่ซีเรียสถ้าคนจะมองเราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงเราก็มี
ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละตั้งแต่ได้ตำแหน่งปี2013เนี่ยจนถึงปี2014เนี่ย ก็ดีใจที่ยังมีคนแบบให้ความสำคัญเนาะยังมีแบบกระแสต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนพูดถึง
อืม
อืม
มากกว่า
เห็นไหม
โอเค
Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like.
สนับสนุนโดยโครงการดีๆ We Love Share World Smile by Your Hand แบ่งปันช่วยสังคมเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส